สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราในพระธรรมสดุดีบทที่50ข้อที่7ถึงข้อที่15สดุดีบทที่50ข้อที่7ถึงข้อที่15นะเป็นเพลงสดุดีของอาสาฟนะครับถ้าใครที่ใช้พระคัมภีร์ก็จะมีตัวบาง ใต้หัวข้อนะครับว่าเป็นเพลงสดุดีของอาสาฟนะครับในหัวข้อก็คือเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงยอมรับ นะครับผู้เขียนได้พูดถึงสิ่งที่พระเจ้าต้องการ นะครับในข้อที่ 8ข้อที่9ข้อที่10ข้อที่11 12เนี่ย พูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นะครับประเด็นหนึ่งก็คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าผู้เขียนได้ตำหนิคนที่ เรียกว่าสักแต่ถวายเครื่องบูชา นะสักแต่ถวายเครื่องบูชาคือทำถวายเครื่องบูชาแค่เป็นหน้าที่นะครับพระคัมภีร์บันทึกว่า เราจะไม่รับนะข้อ9เราจะไม่รับวัวผู้จากเรือนของเจ้าหรือแพะผู้หรือสัตว์นะ10ข้อ12บอกว่าถ้าเราหิวเราจะไม่บอกเจ้าเพราะทั้งสิ้นเป็นของเรา นะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้ากำลังสื่อสารกับเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ต้องการเครื่องบูชาที่ เป็นสัตว์ชั้นดีเป็นสัตว์ที่ดีเป็นสัตว์ที่ พูดภาษาง่ายคือว่าเป็นอาหารที่เลิศรสนะเป็นอาหารที่เลิศรสแล้วก็เป็นอาหารที่มีราคาแพงนะพระเจ้าไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่พระเจ้าต้องการก็คือว่า จิตใจของเรานะจิตใจของเรา ข้อ14บอกว่าจงถวายเครื่องบูชาคือการขอบพระคุณแด่พระเจ้า นะครับจงถวายเครื่องบูชาคือการขอบพระคุณแด่พระเจ้า นะนั่นคือท่าทีอย่างหนึ่งที่พระเจ้าต้องการในชีวิตของเราก็คือว่าโอเคมุมหนึ่งก็คือจิตใจที่ขอบคุณพระเจ้าในทุกๆเรื่องที่เข้ามาในชีวิตของเรา ทุกๆเรื่องที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา อีกมุมหนึ่งก็คือว่าจิตใจที่ยอมจำนนของเรานะครับ <coughs> จิตใจที่ยอมจำนนหรือท่าทีภายในที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา นะครับอย่างที่กล่าวตอนต้นก็คือว่าพระเจ้าไม่ได้ต้องการเนื้อสัตว์ นะครับโอเคในเวลานั้นเนี่ย เป็นกฎเกณฑ์นะเป็นข้อตกลงว่าถ้าคุณทำผิดแบบนี้คุณจะต้องถวายเนื้อสัตว์แบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็ตามข้อตกลงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าไม่ได้ต้องการ นะครับแต่ว่ามันเป็นแค่สัญลักษณ์ที่เราจะต้องทำเพื่อชำระบาปของเราเท่านั้นเองแต่ว่าสิ่งที่พระเจ้าต้องการคืออะไรครับคือจิตใจคือท่าทีภายในของเรา นะท่าทีภายในของเราว่าท่าทีของเราภายในท่าทีภายในของเราเป็นยังไง ถึงแม้ว่าคนในเวลานั้นจะนำสัตว์มาถวายเป็นเครื่องบูชาแต่ถ้าจิตใจเขาไม่สำนึก ในความผิดที่เขาได้กระทำหรือจิตใจเขาไม่ได้มีจิตใจที่สำนึกในการขอบพระคุณพระเจ้าจริงๆนะครับ เครื่องบูชาหรือของที่มานำมาถวายแด่พระเจ้าเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์เลย นะไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะว่า พระเจ้าไม่ได้ต้องการนะพระเจ้าไม่ต้องการพระเจ้า มีมากมายเกินที่เราจะคิดนะพระเจ้าไม่ได้ต้องการแค่ เนื้อ สัตว์ตัวหนึ่งหรือเนื้อชิ้นหนึ่งที่เรานำมาถวายแด่พระเจ้าแต่พระเจ้าต้องการจิตใจของเรา นะท่าทีภายในที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราว่าเรามีจิตใจที่ยอมจำนนแด่พระเจ้าหรือไม่ การยอมจำนนแด่พระเจ้ามันสามารถสำแดงออกได้หลายทางใช่ไหมครับเรื่องของการ สำนึกผิดอย่างแท้จริงนั่นก็คือการยอมจำนน เรื่องของการโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าอย่างแท้จริง นั่นคือการยอมจำนน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาสำรวจชีวิตเราว่าชีวิตเราเนี่ยเรายอมจำนนกับพระเจ้าจริงๆหรือไม่ ยอมจำนนกับพระเจ้าจริงๆหรือไม่ถ้า จิตใจของเราไม่ได้ยอมจำนนกับพระเจ้าจริงๆสิ่งที่เราถวายสิ่งที่เรามอบแด่พระเจ้า ก็อาจจะไม่มีค่าอะไร นะแต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการก็คือจิตใจที่ยอมจำนนของเราและจิตใจที่ยอมจำนนของเรานั้นจะเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงยอมรับ นะจะเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงยอมรับเพราะฉะนั้นให้เรากลับมาใหม่ นะกลับมามีท่าทีที่ถูกต้อง ในการที่จะมีชีวิตมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างถูกต้องนะครับ มีจิตใจที่ยอมจำนนแด่พระเจ้าอย่างแท้จริง เพื่อจิตใจเรานั้นเนี่ยจะเป็นจิตใจ เพื่อจิตใจของเรานั้นจะเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าพอพระทัยและเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงยอมรับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ